ทุกคน ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ ส่งใจมาที่ไพ่นะคะ ไพ่จะออกมาตามพลังที่คุณส่งมานะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักกันนะคะ เปิดไพ่ความรักกันนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้เป็นสมาธินะคะ นึกถึงความรักดีๆของเรา แทนแทน ความรักดีๆของเรานะจ๊ะ ไพ่ เด็ก ถือไม้นะคะ เป็นความรักที่ คุณและเขาตั้งใจที่จะมาคบกัน ตั้งใจที่จะมา คุยกัน รักกันนะคะ แต่ว่า ก็ยังคงมีความเป็นเด็กๆที่ยังมีนิสัยคล้ายๆเด็กๆอยู่นะคะ พยายามเปลี่ยนตัวเองนะคะ ทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ เมื่อความรัก ดีขึ้นแล้ว เดินทางขึ้นแล้วนะคะ แฟนของคุณหรือคนรักของคุณอาจจะเป็นคนที่เอาใจไม่เก่ง หรือว่าไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ คุณไม่ต้องไปสนใจนะคะว่า อืม ทำไมเขาเป็นคนที่แบบเฉยๆ ไม่ค่อยโรแมนติก หรือว่าไม่ค่อยเอาใจเท่าไหร่ เป็นเพราะว่าเขา ทำงานนะคะ เขาเป็นคนที่ชอบทำงาน ไม่ว่าเขาจะเอาใจหรือไม่เอาใจ เขาก็รักคุณนะคะ เขาก็มีคุณอยู่ในใจของเขาเสมอ ไม่เคยไปไหน คุณคือคู่รักของเขานะคะ สำหรับคนโสด คุณกำลังจะเจอคนดีๆเข้ามานะคะ แต่คนที่มีคู่คุณคือคู่รักของเขา คุณคือคนที่เขารักและคนที่เขาเลือกแล้วว่าเป็นคนที่รักกันนะคะ แล้วไพ่สิบไม้เท้า แปลว่า ถ้าคุณคบกันแล้วอะไรที่มันตึงเกินไป หรือมันทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นทุกข์ใจ หมายถึงว่า เหตุการณ์ที่เขาบ้างานเกินไปทำให้เขาไม่ค่อยเอาใจใส่เรา เราควรจะดีใจนะคะ คนที่ชอบทำงานคือคนที่ขยัน เพราะฉะนั้นคุณมีคนขยันอยู่ข้างกาย อนาคตคุณจะสบายแน่นอน ไม่ว่าเขาจะทำงานหนักงานเหนื่อยสักแค่ไหน แต่เขารักคุณเสมอ Lover คือรักคุณเสมอ และ เขาก็อยากให้เงินกับงานมีไปพร้อมๆกัน เพราะว่าถ้าเขามีเงิน เขาก็ให้ความสุขคุณได้ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าความรักของคุณดีมากมายนะคะ น้อมรับความรักดีๆ พลังงานความรักดีๆกันนะคะ ขอให้ทุกคนสมหวังในความรัก ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักได้นะจ๊ะ